นะคะ โอเค <laughs> คือว่า น่าจะพยายามพูดให้ทุกคนได้ยินชัดนะคะ <laughs> โอเค ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยกันมานานแล้วนะ ค่ะ ที่น่าจะแจ้งเรื่อง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Special Stage Party が始まるよค่ะ เป็น stage ที่ Live House นะคะ ก็จะเกิดขึ้นวันที่ หก วันที่ เจ็ด วันที่ แปด ตุลาคมนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ก็เลยนอกจากนี้ก็ฟังดีๆนะคะ <laughs> เรียกว่า ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Special Stage Party が始まるよนะคะ ก็เลยเป็น stage ของของ Party が始まるよนะคะ เวอร์ชันของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ที่จะแสดงนะคะ ก็รอบวันศุกร์ที่วันที่ หก ตุลาคมนี้นะคะ จะเวลาเป็น หกโมงนะคะ รอบเดียวนะคะ วันศุกร์ แล้วก็เป็น member ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ทุกคนจะขึ้นแสดงนะคะ ในในวันนั้น แล้วก็จะมีวันที่ เจ็ด วันเสาร์จะมีสองรอบนะคะ รอบเย็นรอบบ่ายรอบรอบแรกจะเป็นบ่ายสองนะคะ แล้วก็รอบเย็นนะคะ รอบเย็นจะเป็น stage ของ stage แรกของเจดาด้วยค่ะ จะเป็นเวลา หกโมงเย็นนะคะ ก็คือวันที่ เจ็ด วันเสาร์ก็จะเป็นรอบแรกจะเป็นบ่ายสอง แล้วก็รอบเย็น หกโมงก็จะเป็น stage แรกของเจดานะคะ แล้วก็ต่อไปวันที่ แปด นะคะ วันที่ แปด วันอาทิตย์นะคะ วันที่ แปด ตุลาคมนี้นะคะ เวลาบ่ายสองเป็น stage ปาร์ตี้กับฮาจิมาริโอเหมือนเดิม แล้วก็รอบเย็นก็จะเป็น stage แรกของนอนทูเว็บนะคะ สองรอบนะคะ ยังไม่หมดนะคะ <laughs> แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ I am forty-eight Official Application นะคะ แล้วก็ขายบัตรจะเป็นตั้งแต่วันพุธที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ เวลาเที่ยงนะคะ จนถึงวันพุธวันที่ สี่ ตุลาคมนี้เวลาเที่ยงค่ะ ก็มาเป็นเพิ่มรายละเอียดก็จะสามารถเข้าไปดู ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด Official Facebook ได้เลยนะคะ แต่ว่าในแสดงนั้นก็จะมีมันเป็นเป็นถ่ายรูปของ member ที่เมืองของเหมือนกับของ บี เอ็น เค อะที่มาเป็น member ใส่ชุด แล้วก็มาไปอยู่บนเวทีแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จะเป็นคนที่เข้ามาดูก็มาได้รับรูปของ member ที่ขึ้นแสดงในวันนั้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ อ๋อ มีเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ มี stage party が始まるよนะคะ จะมีสินค้าพิเศษด้วยค่ะ เป็นเรียกว่า box set นะคะ ค่ะ แล้วใน box set ก็จะมีเข้ามาดู stage ได้ด้วยหนึ่งรอบ แล้วก็ได้ถ่ายรูปเช็คกับ member ที่มาเป็นทุกคนเลือกด้วยค่ะ ค่ะแล้วอันนี้นะคะสำหรับงานเชกิจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นเลือกได้ member ทุกคนของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะแบบเป็นคนหนึ่งเลือกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายนรอบหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ในกิจกรรมของเชกิจะเป็นเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม อันนี้เป็นวันที่สามพฤศจิกายนนะคะ ไม่ใช่เดือนหน้านะ แล้วก็วันเสาร์ที่วันที่สี่พฤศจิกายนจะมีรอบบ่ายสองของ stage party が始まるよแล้วก็จะมีกิจกรรมเชกิจะเป็นเวลาสี่โมงถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วจะเป็นวันที่ห้าก็จะเป็น two shop ของ Hisashiburi no Lip Gloss ด้วย ก็เลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีงานของพวกเราแล้วก็สามารถมาหาพวกเราได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นสำหรับ pre-order ของ box set นะคะ ก็จะเป็น pre-order ได้ที่ I am forty-eight Official Application เหมือนกัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่วันที่สองตุลาคมนี้เวลาเที่ยงถึงวันพฤหัสที่สองของพฤศจิกายนนะคะ เวลาเที่ยงนะคะ แล้วใน box set ก็จะมีสินค้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ <laughs> แล้วก็เข้ามาดู stage ของรอบนั้นได้ แล้วก็ได้ถ่ายรูปเชกิกับ member คนหนึ่ง แล้วก็ตอนที่มาเป็น member ที่จะขึ้น stage วันนั้นก็มีรูปรวมของ member ด้วย แล้วก็ทั้งหมดจะเป็นราคา ฟังดีๆนะคะ ราคาของ box set นะคะ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ ทุกที่นั่ง แต่ว่าวันที่สามกับวันที่สี่นะคะ member ทุกคนของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็จะอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยสามารถเลือก member ของเชกิได้ด้วย แล้วก็ในสินค้าก็จะมีความเป็นพิเศษมากๆ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ประกาศนะคะ ก็เลยรอติดตามจาก Official ของ Facebook ด้วยนะคะ ก็คือเป็น stage ของปาร์ตี้นะคะ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท Special Stage Party が始まるよก็ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแค่วันที่มีประกาศตอนนี้นะคะ ยังมีมาไปไปเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วก็สถานที่ก็รอติดตามประกาศจาก Official ด้วยนะคะฝาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท Special Stage Party が始まるよด้วยค่ะ
เย้ก็รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดก็ติดตามได้ทาง Official ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้เมื่อกี้หรือว่าอาจจะมีผิดพลาดแบบฟังผิดหรือเปล่าก็ไปดูได้เอาให้ชัวร์
ค่ะ โอเค ประกาศวันนี้แค่นี้นะคะทุกคน โอเค เราถ่ายรูปกันดีกว่าไหมวันนี้
ได้เลย